สวัสดีครับ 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 พบกับผมนะครับเปรมประหยัดยนต์นะฮะ เจอกับผมทีไรต้องมีรถมาขายทุกท่านทุกทีเลยนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นคิวของเจ้า Mitsubishi XPANDER นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ปี สิบเก้า นะฮะ หลายหลายคนถามเอ้ยตัวท็อปยังไงมันมีตัวคอร์สไม่ใช่ตัวคอร์สมาปี ยี่สิบ นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดห้า จี ที สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สองหมื่น นิดๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าภายในของเจ้า Mitsubishi XPANDER ตัว หนึ่งจุดห้า จี ที ตัวเนี้ยภายในจะมีออปชันอะไรยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย มาครับผมเรามาดูภายในของเจ้า Mitsubishi XPANDER หนึ่งจุดห้า จี ที กันนะครับ ว่าตัวท็อปตัวเนี้ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มอันดับแรกเลยนะครับผมการสตาร์ทเป็นการสตาร์ทแบบ push start นะครับเหยียบเบรกแล้วกด push start จึ้งอ่าถัดมาที่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมแยกซ้ายขวาด้านขวาจะเป็น Cruise Control ด้านซ้ายจะเป็นการควบคุมหน้าจอมัลติมีเดียด้านนี้นะครับผมอ่ะ เลื่อนขึ้นมาที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกนะครับผมดิจิทัลอ่าตัวดิจิตอลเนี่ยก็สามารถดูสถานะของรถได้นะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ยมันแสดงสถานะไอกับอัตราการกินน้ำมันอ่ะสิบหกโลลิตรนะครับผมแล้วรถคันนี้วิ่งมา สองหมื่นหกพัน โลเท่านั้นน้อยๆเลยนะครับผมอ่ะถัดมาที่หน้าจอมัลติมีเดียนะครับหน้าจอมัลติมีเดียนี้เป็นหน้าจอมัลติมีเดียของ Mitsubishi เลยเนาะไม่ใช่ Android ไม่ได้เอามาติดใหม่นะครับผมอ่ะมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ใส่แผ่นซีดีได้เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ฟังวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับผมแล้วก็มีกล้องหลังให้ด้วยอ่าซึ่งเราสามารถเหยียบเบรกเข้าเกียร์ R หรือว่าจะกดคาเมล่าตรงนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะถัดมาที่แอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบธรรมดาเป็นแบบหมุนๆธรรมดาไม่ใช่แบบดิจิตอลนะครับผมแอร์ก็จะควบคุมทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ได้แยกซ้ายขวาอย่างนั้นเนาะแล้วก็จะมีแอร์หลังด้วยซึ่งคันนี้เนี่ย แอร์หน้ากับแอร์หลังอ่ะมันจะแยกตู้แอร์กันนะครับผมมีตู้แอร์อยู่สองตู้ตู้หน้ากับตู้หลังอ่าไม่ต้องห่วงว่าแบบเอ้ยมันจะเย็นไม่ทั่วคันอะไรอย่างงี้เย็นทั่วคันแน่นอนนะครับอ่ะ ถัดมาด้านล่างก็จะมีปลั๊กสิบสองโวลต์ให้นะครับผมอ่าแล้วก็มีช่องเก็บของตรงนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ธรรมดานะฮะ เบรกมือเป็นแบบแง่งขิงอีกแล้วนะครับผมเป็นแบบแง่งขิงมีช่องใส่แก้วน้ำให้ตรงที่พักแขนเลื่อนได้นะครับอ่าที่พักแขนเลื่อนได้แล้วก็สามารถอ่าดึงขึ้นมาแล้วก็เก็บของได้อีกด้วยตรงนี้นะฮะแต่ว่าตรงเนี้ยเนี่ยอ่านี่เห็นไหมสามารถเก็บของได้อีกอืม ถัดมาที่เบาะกันบ้างนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสีดำอันเนี้ย ปรับมือนะครับผมไม่ใช่ปรับไฟฟ้าอ่า กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานแต่ออโต้แค่ด้านคนขับนะครับผมแล้วกระจกหูข้างซ้ายขวาก็สามารถพับแบบไฟฟ้าได้นะครับรวมๆแล้วเนี่ยออปชั่นของเจ้า Mitsubishi XPANDER ตัวนี้นะครับจะเน้นใช้งานก็คือใช้งานได้จริงเลยแอร์ก็แอร์เน้นใช้งานหน้าหลังกล้องก็มีให้อะไรอย่างนี้นะครับผมจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายอ่ะส่วนวัสดุอะไรเนี่ยผมก็ว่าโอเคนะทำได้ดีเป็นหนังภายในสีดำค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวเชียวอ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับภายในของเจ้า Mitsubishi XPANDER หนึ่งจุดห้า จี ที ตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า มาครับผมเรามาดูด้านท้ายรถของเจ้า Mitsubishi XPANDER หนึ่งจุดห้า จี ที กันนะฮะว่าท้ายรถมันจะกว้างขนาดไหนนะครับ ไปเลยฟู เนื่องด้วยรถเนี่ยฮะเป็น เอ็ม พี วี เนาะรถอเนกประสงค์มันสามารถนั่งได้เจ็ดคนดังนั้นท้ายรถก็จะใส่ของได้น้อยลงนะครับผมแต่ว่าหากไม่มีคนนั่งนะครับหากเรานั่งแค่นิดเดียวไม่เยอะนะฮะเราสามารถพับเบาะได้นะครับผมนี่ปึ้ม ปึ้มโหกว้างนะฮะ นี่พอเราพับเบาะเสร็จปุ๊บนี่มันค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมโอ้โห ใส่ของอะไรเยอะๆได้เลยนะครับใครที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้านะฮะก็ใส่ของขนของเอาไปขายของกันได้เลยนะครับผมถือว่าอเนกประสงค์จริงๆใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับผมอ่ะด้านท้ายรถก็จะเป็นเช่นนี้นะครับผมพับเบาะได้ใส่ของได้เยอะถ้าไม่พับก็นั่งได้หลายคนนะครับเจ็ดคนประมาณนี้ครับผมอ่ะ มาครับผมเรามาดูห้องเครื่องของเจ้า Mitsubishi XPANDER กันนะครับว่าสภาพมันเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมาเลยวัยรุ่นฟังฟุบฟุบฟุบรวดเร็วทันใจนะฮะคันนี้นะครับผม รอยน็อตไม่มีรอยนะครับน็อตไม่มีรอยนะฮะ เดิมเดิมทุกชิ้นฝากระโปรงเดิมแก้มเดิมกันชนเดิมรถไม่เคยถอดเลยนะครับสภาพดีมากๆคันนี้เป็นรถคลัตเกตนะครับผมคลัตเกตมาอย่างดีเลยอ่ะเลขไมล์ก็น้อยนะฮะสองหมื่นกว่าอ่ะ โอเคเรามาดูราคากันนิดนึงนะครับคันนี้นะครับตอนแรกเลยเนี่ยผมตั้งไว้ที่ หกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ปรับราคาลงมาแต่ว่าเป็นราคานี้อาจจะลดได้แค่อีกนิดเดียวนะครับผมให้ราคานี้นะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมคันนี้ คันนี้เนี่ยจัดได้เต็มนะครับผมลูกค้าถามว่าเอ้ยต้องมีดาวไหมผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงเอาคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆนะฮะคันนี้นะครับผมสี่ปีผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับห้าปีผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับหกปีผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมประมาณนี้นะฮะเป็นตัวเลขที่อาจจะไม่แน่ครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับว่าถ้าลูกค้าเครดิตดีอย่างเงี้ยเราก็จัดได้ดีผ่านไวอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าลูกค้าแบบว่าเครดิตเคยล่าช้าเคยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมยอดอาจจะได้ไม่เต็มแต่คันนี้เอาที่แน่ๆเลยมันจัดได้เต็มเพราะว่ารถก็ปีใหม่สภาพก็ดีนะครับเลขไมล์น้อยทุกอย่างมันเข้าข้อหมดเลยนะฮะ คันนี้นะครับผม เอาไปเลย หกแสนห้าหมื่น บาทฟรี ไฟแนนซ์ฟรีภาษีฟรีโอนฟรีทุกอย่างเอาไปเลยล้างขัดเคลือบเอาไปครับผมหกหมื่นเอ้ยหกหมื่นห้าก็หกแสนห้าไป